ความรู้จากงานวิจัยชิ้นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้มากขึ้นว่าควรกินอะไร แต่ยังทำให้เรารู้ว่าไม่ควรกินอะไรด้วยเช่น การกินเนื้อแดงหรือเนื้อแปรรูปที่มีผลทำให้เกิดการอักเสบในอวัยวะของร่างกาย ได้ง่ายขึ้นเห็นไหมชัดเจนนะว่าการกินเนื้อเนี่ยมันทำให้การอักเสบมากขึ้น การกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันเพิ่มการอักเสบเพราะอะไรเพราะเนื้อสัตว์มันมีกรดไงมันมีกรดมีความร้อนเนี่ยมันก็เพิ่มการอักเสบสิอาจารย์นึกบอกมันมีกรดโอ้โหกรดยูริกกรดแลคติกคาร์บอนไดออกไซด์มีโอ้โห บี ยู เอ็น ครีเอตินินของเสียที่มันเกิดความร้อนทั้งนั้นแหละโอ้อย่างคนไข้ไตวายนี่ บี ยู เอ็น ครีเอตินินของเสียนี่ขึ้นสูงเลยพวกนี้มันขับออกทางไต นะขึ้นสูงเลยพอของเสียพวกนี้ขึ้นสูงเป็นไงบวมเชียวร้อนเชียวแล้วตีกลับเป็นเย็นโดยร้อนหนาวร้อนหนาวเลยอย่างเงี้ยก็เล่าให้ฟังเงี้ยดำปีเลยคนไข้ไตวายน่ะสีหม่นใช่ไหมสีดำๆสีเทาๆใช่ไหมบางทีเห็นเลยบวมๆสีดำๆเทาๆเนี่ยไม่ต้องไปเจาะเลือดตรวจก็ได้หรอกเนี่ย โอ้ไตวายไตเสื่อม ใช่ไหม นะคนอยู่ในวงการนี่จะรู้วงการสุขภาพพอไปเจาะปุ๊บโอ้โห บี ยู เอ็น ครีเอตินินขึ้นเลยนะของเสียขึ้นเลย จี เอฟ อาร์ ลงเลยนะ อัตราการกรองดิ่งลงแบบอัตราการกรองแย่เลยอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะเห็นเลยมันจะเป็นอย่างนั้นเลย นี่แหละนะการกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันทำให้ เกิดการอักเสบในร่างกายมากขึ้น อาจารย์จำได้เลยตอนอาจารย์กินเนื้อสัตว์อยู่ยี่สิบสี่ปีที่เกิดมาอักเสบบ่อยติดเชื้อบ่อยเป็นหวัดก็บ่อยอักเสบตรงนั้นตรงนี้เป็นฝีเป็นอะไรอู้ทรมานทรมานทรมานและทรมานนะ โอ้เจ็บคอบ้างนะเป็นหวัดไวรัสบ้างไปเป็นหวัดไอ้ สเตปสแตปเป็นหวัดไอ้พวก เชื้อแบคทีเรียบ้างโอ้มันติดเชื้อบ่อยจังเลยอักเสบตรงนั้นตรงนี้ปวดทรมานตรงนั้นตรงนี้ ปวดบวมแดงร้อนเนี่ยมันโอ้โหแย่จังเลยนะกินเนื้อสัตว์เนี่ยจำได้เลยตอนตัวเองกินเนื้อสัตว์นี่อักเสบมากเลยร่างกาย นะแต่พอ ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยโอ้อักเสบน้อยเกือบจะไม่มีเลยนานๆมีนิดๆหน่อยๆนะอย่างเงี้ยมันชัดเจนมากเลย การติดเชื้อก็เหมือนกัน ตอนอาจารย์กินเนื้อสัตว์นี่ติดเชื้อมาก นี่แหละตอนไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยโอ้น้อยเกือบจะไม่มีเลยน้อยนะติดเชื้อน้อยอย่างนี้เป็นต้น เจนนี่มันก็ชัดเจนนะชัดเจน เอามาต่อ ผลการวิจัยดังกล่าวสามารถปูทางไปสู่การออกแบบการวิจัยในอนาคตด้านความสัมพันธ์ระหว่างโภชนาการและโควิดได้ โดยการกินเพื่อสุขภาพรูปแบบนี้อาจช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการรุนแรงเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตหากคุณได้รับเชื้อไวรัสเข้าไปอันนี้งานวิจัยนี้สอดคล้องกับงานวิจัยของอาจารย์เรื่อง สุขภาพพึ่งตน ด้วยการแพทย์วิถีธรรมนะ กับการป้องกันและแก้ปัญหา จากโควิด สิบเก้า นะ อันนี้ก็ งานวิจัยของอาจารย์ออกมาเรียบร้อยเก็บข้อมูลปีนะปี หนึ่งปีหกเดือนเนี่ยก็พบว่าคนใช้การแพทย์วิถีธรรมนี่ใช้กินอาหารเป็นจากพืชเป็นหลัก ปฏิบัติธรรมให้ใจไร้ทุกข์ใจดีงามใช้พืชเป็นหลักนะในการ กินอาหารเนี่ยใช้พืชเป็นหลักเลยแล้วก็นะมีการปรับสมดุลร้อนเย็น ด้วยวิธีประหยัดเรียบง่ายใช้พืชนั่นแหละเป็นหลักเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ผู้ป่วยโควิดทุกคนเนี่ยหายทุกคนเลย แต่เก็บมาเนี่ยนะเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยสามสิบกว่าท่านนะ ผู้ป่วยโควิดสามสิบกว่าคนเนี่ยหายทุกคนเลยนะมีทั้งอาการเบาอาการกลางอาการหนักหนักๆมานี่ก็แก้พลิกวิกฤตได้เร็ว พลิกวิกฤตที่หนักๆหนักๆนี่ให้หายได้เร็วแล้วเราก็ได้ไปแนะนำผู้ป่วยเพิ่มในทาง ออนไลน์เนี่ยนะทางออนไลน์สายด่วนทางสื่อต่างๆของเรานี่ก็พบว่าพี่น้องที่ติดเชื้อโควิดก็รายงานเข้ามาว่ามีอาการไม่สบายอย่างนั้นอย่างนี้นี่นะที่มันหนักๆนี่ก็แก้ด้วยแพทย์วิถีธรรมได้เร็วว่างั้นนะพอเอาไปปฏิบัติ ก็รายงานเข้ามาว่าเออแก้ได้ผลดีหายใจไม่ออกไข้ขึ้นเงี้ยหายใจไม่ออกก็แก้ได้เร็วนะ เพราะว่าใช้การกินพืชนี่แหละเป็นหลักใช้การกินพืชอาหารก็เป็นพืชใช้สมุนไพรที่มันสมดุลร้อนเย็นใช้วิธีถอนพิษต่างๆที่เป็น พืชนี่แหละสมุนไพรเอามาใช้เป็นหลัก นะอย่างนี้เป็นต้นนะก็อาการดีขึ้นได้เร็ว นะตอนนี้นี่อาการแข็งแรงขึ้นได้เร็วอาการของโรคลดลงได้เร็วนะ นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ สอดคล้องกันสอดคล้องกัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็งานวิจัยสองชิ้นนี้ก็สอดคล้องกัน แม้แต่ ผู้ที่ไปฉีดวัคซีนมา ผู้ที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วมีอาการแพ้วัคซีนเนี่ย ปรากฏว่ามีอาการข้างเคียงจากวัคซีนน่ะนะเช่นปวดตรงนั้นตรงนี้ชาตรงนั้นตรงนี้ไม่สบายอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย นะ พวกเราเนี่ยใช้ใช้การแพทย์วิถีธรรมเนี่ยใช้พืชเป็นหลักในการแก้ปรากฏว่า แก้ปัญหาได้ส่วนใหญ่ก็ภายในสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือน ภายในสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนี่เราแก้ปัญหาได้จำนวนมากเลยภายในสามวันอาจารย์เก็บข้อมูลจำนวนมากเลยภายในสามวันแก้ปัญหาอยู่เลยบางท่านก็เอา หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์บางท่านก็จะไปถึงเดือนหนึ่งบ้างก็มีนะแต่อาการจะไม่รุนแรงเวลาเราแก้ไปมันลดอาการรุนแรงได้ดี ใช้พืชนี่แหละลดอาการรุนแรงได้ดีแล้วก็หายได้เร็ว นะบรรเทาแล้วหายได้เร็วนี่คือสิ่งที่เราพบจากงานวิจัย นะแสดงว่าพืชนี่มันต้านมันทำให้เพิ่มภูมิต้านทานและภูมิต้านทานนี้ก็สามารถไปกำจัด โควิดได้ดีหรือพิษจากโควิดได้ดี นะกำจัดการอักเสบต่างๆได้ดีในขณะที่เราเก็บข้อมูลจากผู้ที่ไม่ได้ใช้พืชเป็นหลักไม่ได้รู้วิธีแพทย์วิถีธรรมไม่ได้ใช้พืชเป็นหลักไปฉีดวัคซีนเอาเฉยๆนี่แหละ กลับมานี่มีอาการข้างเคียงเยอะแยะไปหมดเลย นะ เมื่อวานนี้ก็อาจารย์ก็ได้ข้อมูลจาก สายด่วนออนไลน์ นะสายด่วนแพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ว่าเออมีผู้มาปรึกษากับ ฉีดวัคซีนเข้าไป นะที่ว่าฉีดวัคซีนเข้าไปเขาบอกเขาไปปวดสะบักแล้วก็ปวดไปถึงปลายนิ้วเอ้ยแล้วก็ชาถึงปลายนิ้วเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่หายเลยอย่างเงี้ยเราเจอลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะอาการไม่สบายต่างๆนี่เยอะทีเดียวแล้วเขาก็เป็นกันนานแล้วก็แก้กันไม่ได้โดยระบบการแพทย์แผนปัจจุบันทั่วไปเขาก็ยังแก้กันไม่ได้ เขายังไม่รู้ว่าจะทำยังไง นะระบบแพทย์แผนปัจจุบันทั่วไปก็ยังแก้ไม่ได้ ว่ามีอาการข้างเคียงมาอย่างนี้จะแก้ยังไง นะยังยังไม่มีวิธีแก้ที่มีประสิทธิภาพก็ผู้ป่วยที่ เป็นมาอย่างนี้จำนวนมากเลยมาปรึกษาเราเพราะว่าใช้วิธีของแผนปัจจุบันแล้วมันยังไม่ดีขึ้นนะ นะอย่างมากก็ได้ยาพารามานะกินแก้ปวดนะแล้วก็อย่างอื่นก็ถ้าก็ยังไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะนะท่านยังแก้ไม่ได้ยังไม่มีประสิทธิภาพมากในการแก้อาการข้างเคียง นะอาการข้างเคียงจาก จากการฉีดวัคซีน แต่วิธีแพทย์วิถีธรรมนี่พบแล้วจำนวนมากด้วยร้อยกว่าท่านด้วยนะที่เราเก็บข้อมูลปรากฏว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าท่านเนี่ยนะจากงานวิจัยของอาจารย์นี่ร้อยกว่าท่านเลย นะที่ ใช้แพทย์วิถีธรรมแล้วลดอาการข้างเคียงได้อย่างดีหรือไปจนถึงหายอย่างรวดเร็ว นะส่วนใหญ่ก็ภายในหนึ่งเดือนส่วนใหญ่จริงๆในสามวันนะมีบางท่านที่อ้าวมันยังมีเรื้อรังอะไรไปบ้างแต่มันก็ลดลงลดลงไปจนถึงหนึ่งเดือน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่นี่เนี่ยโอ้โห ถ้าไม่ได้รู้วิธีนี้นี่ก็ยัง โอ้โหยังมีอาการข้างเคียงกวนอย่างนั้นน่ะทรมานอย่างนั้นน่ะเพราะว่ายังไม่รู้วิธีแก้อย่างนี้เป็นต้น นะแล้วคนส่วนใหญ่ทานพืชหรือทานสัตว์ล่ะคนส่วนใหญ่อะ ทานสัตว์ใช่ไหมอาหารของคนส่วนใหญ่เป็นเนื้อสัตว์มันก็เลยทรมานนาน เนี่ยก็เห็นชัดเจนทรมานนาน นะ อย่างแม้แต่คนติดเชื้อ เอดส์ในงานวิจัยของอาจารย์นะคนติดเชื้อเอดส์เยอะมากเลยในงานวิจัยของเราเนี่ยเราใช้พืช ใช้สมุนไพรใช้พืชให้กินสมุนไพรนี่ปรากฏว่าเรามีงานวิจัยของอาจารย์ในระดับปริญญาเอกเลยไปดูได้เลยเคสเยอะมากเลยคนติดเชื้อไวรัสเอดส์ ปรากฏว่าค่า ซี ดี โฟร์ นี่ขึ้นนะค่าภูมิคุ้มกันนี่ขึ้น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 กันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่าภูมิคุ้มกันขึ้นเลยร่างกายดีขึ้นภูมิคุ้มกันขึ้นเลย น่าอย่างนี้เป็นต้นนะ เยอะเลย ผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบ เอ บี ซี ก็ จากไปรักษาแผนปัจจุบันไม่หายก็หายได้ เห็นไหมสู้ไวรัสได้ ไวรัสหวัดนี่สบายมากไวรัสเฮอร์ปีซิมเพล็กพวก เนี่ย อะไร เริ่มนะแม่นะพวกเริ่มนี่นะ ที่ปากบ้างที่อวัยวะเพศบ้างที่ไหนบ้างนี่ก็สู้ได้นะ นะงูสวัสด์อย่างนี้เป็นต้นนะไวรัสงูสวัสด์ก็หนักเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่หนักนะโอ้โหใครเป็นคุณเอ๋ยปวดแสบบอกร้อนนี่ทรมานเนี่ยนะ แต่ว่าเราก็ใช้แพทย์วิถีธรรมใช้พืชนี่ช่วยได้ นะ ขนาด ติดเชื้อสเตปสแตปนะแบคทีเรียนี่เจ็บคอเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะนะใช้แพทย์วิถีธรรมนี่เข้าไปช่วยใช้พืชเข้าไปช่วยหายการติดเชื้อได้เร็ว นะอย่างนี้เป็นต้น นะพอมันเย็นนะเซลล์มันแข็งแรงติดเชื้อมันร้อนนะพอใส่เย็นก็มันก็แข็งแรง นะ แข็งแรงก็ นะเซลล์แข็งแรงก็สร้างเม็ดเลือดขาวอินเตอร์เฟอรอนไปกำจัดเชื้อได้อย่างนี้เป็นต้นนะ พวกชิคุนกุนยา อ่าเอ๊ะชิคุนกุนยาเนี่ยมันเชื้อริเกตเซียหรือเชื้อไวรัสนะชิคุนกุนยานะ ไวรัสเนาะไวรัส <coughs> ชิคุนกุนยาเนี่ยเชื้อไวรัสนะอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเรา ผ่านการสู้ไวรัสมาเยอะเหมือนกันนะ ที บี วัณโรคนี่แบค แบคทีเรียตัวนี้จะก็สู้มาแล้วนะวัณโรค วัณโรคนี่ก็ใช้เคยมีผู้ป่วยไม่ต้องการใช้แผนปัจจุบันแล้วมาใช้แพทย์วิถีธรรมหายจาก วัณโรคได้ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็หายอย่างรวดเร็วด้วย อย่างเงี้ยมีนะเรามีเคสทั้งนั้นเลยนะนะซูโดโมแนสอย่างเงี้ยก็สู้ได้ นะสรุปแล้วเนี่ยอาจารย์เคยเจอทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อติดเชื้อนี่ก็ มีประสบการณ์ในการใช้แพทย์วิถีธรรมหรือใช้ใช้ธรรมะใช้พืช ไปสู้กับเชื้อโรคเนี่ยสู้ได้ดี สู้ได้ดีมีหลายท่านประสบความสำเร็จ นะที่ ใช้การแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไม่ดีขึ้น แต่มาใช้แพทย์วิถีธรรมแล้วดีขึ้นหรือใช้ควบคู่กันแล้วดีขึ้นใช้อันเดียวแล้วไม่ดีขึ้นใช้ควบคู่กันแล้วดีขึ้นนั้นมี นะแล้วส่วนใหญ่เคสที่มาหาเราในส่วนใหญ่พอล้มเหลวกับทางแผนปัจจุบันมาก็มาใช้ของเราเนี่ยก็มาใช้ของเราเพียวๆเพราะว่าล้มเหลวทางนู้นมาแล้วส่วนใหญ่ใช้เพียวๆด้วยก็ดีขึ้นได้ แต่บางเคสก็ใช้ควบคู่กัน แล้วดีขึ้นนะใช้อันใดอันหนึ่งไม่ดีขึ้นใช้ควบคู่กันแล้วดีขึ้นเร็วก็มี นะอย่างนี้เป็นต้น นะ เอาทีนี้มาดูนะมาดูตกลงเรื่องของพืชนะก็ชัดเจนนะ งานวิจัยออกมาชัดเจนว่างานวิจัยเรื่องการกินพืชเป็นหลักเนี่ย นะช่วย ลดความรุนแรงจากการ ติดเชื้อ โควิดได้ดี นะ ลดอาการไม่สบายจากการติดเชื้อโควิดได้ดีกว่าเพื่อนเลยกว่าการกินสัตว์ ในชัดเจน ลดได้ดีกว่าการกินสัตว์นะก็มีข้อมูลที่ออกมาชัดเจนในประเด็นนี้ นะอ้าวมาดูต่อทีนี้แม้แต่การติดเชื้ออื่นๆนะก็ลดได้ดี มาดูวันนี้ประเด็นสำคัญอาจารย์เจตนาจะเนี่ยพูดเรื่องยาฟาวิพิรา